สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึก วันนี้เราจะมาดูกันเรื่อง Novo Nordisk นะคะ ยักษ์ใหญ่ยาจากเดนมาร์กค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากรายงานผลประกอบการไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบห้า ของเขาโดยตรงเลย แล้วก็มีบทความจาก Reuters ล่าสุดที่พูดถึงเรื่องการปรับลดคาดการณ์ด้วยค่ะ เราจะพยายามทำความเข้าใจตัวเลขล่าสุด แล้วก็เอ่อปัจจัยเบื้องหลังที่เขาต้องปรับมุมมองนะคะ ท่ามกลางตลาดที่แบบแข่งขันกันดุเดือดจริง ๆ เอาละค่ะ มาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเลย ถ้าชอบคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์และกด subscribe ช่อง Stocksboy ไปด้วยนะครับ เพราะนี่คือแรงใจสำคัญที่ทำให้ผมทำคลิปใหม่ๆ ข้อมูลอัดแน่นแบบนี้ต่อไปครับ
ใช่ค่ะ และมันก็ยังช่วยให้เพื่อนๆ คนอื่นได้เห็นคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้มากขึ้นด้วยค่ะ
ครับ เป็นช่วงที่ต้องจับตากันใกล้ชิดเลยครับสำหรับ Novo Nordisk คือเหมือนกับว่าหลังจากที่เคยโตแบบก้าวกระโดดมากๆมาก่อน ตอนนี้ก็เหมือนเข้าสู่ช่วงใหม่ที่เอ่อท้าทายกว่าเดิมเยอะครับ
ค่ะ เริ่มที่ตัวเลขผลประกอบการ คิว สาม ก่อนเลยนะคะ ยอดขายรวมนี่โตขึ้นนะคะ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ได้ เป็นเกือบเกือบเจ็ดสิบห้าพันล้านโครน เทียบกับปีก่อน แต่แต่ที่น่าสนใจคือกำไรสุทธิเนี่ยสิคะ ลดลงไปเยอะเลย เหลือแค่ประมาณ ยี่สิบ พันล้านโครน จากเดิมต้อง ยี่สิบเจ็ด พันล้านนะนะคะ ปีก่อน ซึ่งมันก็ดึงให้กำไรต่อหุ้นลดลงไปด้วยเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ตัวเลขกำไร คิว สาม นี่ต่างจากยอดขายชัดเจน แต่พอเราขยับมาดูภาพรวม เก้า เดือนแรก เอ่อ มันกลับดูดีกว่านั้นนะครับ ยอดขายรวม เก้า เดือน ก็ยังโตต่อเนื่องนะครับ เป็นเกือบเกือบสองร้อยสามสิบ พันล้านโครน แล้วกำไรสุทธิสะสม เก้า เดือน ก็ยังบวกอยู่เล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับ อยู่ที่ราวๆ เจ็ดสิบห้าจุดห้า พันล้านโครน
เอ๊ะ อย่างนี้สิคะ มันดูขัดขัดกันอยู่ ยอดขายรวม เก้า เดือนยังไปได้ดี กำไรก็ยังเป็นบวกเล็กน้อย แต่ทำไมกำไรเฉพาะ คิว สาม ถึงได้ลดลงไปมากขนาดนั้นล่ะคะ เกิดอะไรขึ้นในช่วงนั้นเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ครับ จุดนี้น่าสนใจมากเลยครับไอ้ความแตกต่างระหว่าง คิว สาม กับภาพรวม เก้า เดือนเนี่ยแหละครับ การที่กำไร คิว สาม มันหดตัวแรง ทั้งๆที่ยอดขายก็ยังขยับขึ้น เอ่อ มันอาจจะบอกอะไรได้หลายอย่างนะครับ หนึ่ง อาจจะเพราะทุ่มงบการตลาดหนักมากหรือเปล่าเพื่อสู้กับคู่แข่งอย่าง Zepbound ของ Eli Lilly ที่มาแรงมากๆ หรือ สอง อาจจะมีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ๆเข้ามาพอดี เช่น ต้นทุนเริ่มแรกเรื่องดีล Metsera ที่อาจจะยังไม่บันทึกเป็นทางการหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ หรือ สาม ซึ่งก็น่ากังวลไม่แพ้กันก็คือ สงครามราคากับพวกยาเลียนแบบหรือ compounded drugs นะครับ ที่อาจจะเริ่มกัดกินกำไรเร็วกว่าที่คิดกันไว้ มันเหมือนเป็นสัญญาณครับว่าแรงกดดันด้านต้นทุนหรือการแข่งขันเนี่ยมันหนักขึ้นจริง ๆ ในช่วงไตรมาสล่าสุดนี้
อ๋อ
พอจะเห็นภาพเลยค่ะ แล้วแรงกดดันที่ว่าเนี่ยก็ดูจะตรงกับข่าวใหญ่ที่เพิ่งออกมาเลยนะคะ ถ้าตามข่าวรอยเตอร์สวันที่ ห้า พฤศจิกายนเนี่ยเขาบอกว่า Novo Nordisk เพิ่งประกาศปรับลดคาดการณ์ยอดขายกับกำไรทั้งปี สองพันยี่สิบห้า ลง อีกแล้ว
ใช่ครับคำว่าอีกแล้วหรืออีกครั้งนี่สำคัญเลย มันบอกว่าสถานการณ์ยังไม่นิ่งจริง ๆ ครับ ต้องปรับเป้าลงมาอีกรอบแล้วในปีนี้
คาดการณ์ใหม่ที่ออกมานะคะ ถ้าดูตามสกุลเงินท้องถิ่น การเติบโตของกำไรจากการดำเนินงานเนี่ยเขาปรับกรอบลงมาเหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์จากเดิมที่เคยให้ไว้ สี่เปอร์เซ็นต์ถึง สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนการเติบโตยอดขายก็ปรับลงเหมือนกันค่ะ เหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์จากเดิม แปดเปอร์เซ็นต์ถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์เหตุผลหลักๆ ที่เขาให้มาก็คือ แนวโน้มการเติบโตที่เอ่อดูจะอ่อนแรงลงของยากลุ่มสำคัญ จี แอล พี วัน นะคะ พวกยาที่รักษาเบาหวานลดน้ำหนักอย่างเวโกวีที่ดัง ๆ นั่นแหละค่ะ
ถูกต้องครับ ทาง ซี เอฟ โอ คุณคาสเตน มังคนุตเซนเขาก็ออกมายอมรับเลยนะครับว่า บริษัทเห็นสัญญาณการชะลอตัวชัดขึ้นใน คิวสาม หลังจากที่เคยอยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่า Hyper Growth คือโตแบบก้าวกระโดดมาพักใหญ่ ๆ แล้วก็ยังคาดด้วยว่าไอแนวโน้มชะลอตัวเนี่ยน่าจะต่อไปอีกใน คิวสี่ ด้วยครับ
โห การปรับลดคาดการณ์ซ้ำๆแบบนี้ คงกระทบความเชื่อมั่นนักลงทุนน่าดูเลยนะคะ
แน่นอนครับ มันเหมือนบริษัทออกมายอมรับไกลๆว่า ความท้าทายมันหนักกว่าที่เคยประเมินไว้ตอนแรก นักลงทุนก็อาจจะต้องกลับมาเอ่อทบทวนความคาดหวังกันใหม่ ประเมินมูลค่ากันใหม่ ซึ่งจริง ๆ ก็อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะครับ เป็นการปรับฐานให้สะท้อนความเป็นจริงมากขึ้น
ซึ่งทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นในจังหวะที่ Novo Nordisk กำลังเจอเรื่องท้าทายหลายอย่างพร้อมกันเลยนะคะ ทั้งราคาหุ้นที่ โอ้โห ร่วงลงมาหนักมากจริง ๆ ลดลงไปเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จากจุดสูงสุดเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบสี่ กลับไปแถวๆ ราคาตอนเปิดตัว Wegovy ใหม่ๆ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ มันเร็วแล้วแรงมาก
ใช่ครับ แรงจริง ๆ และยังมีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารระดับสูงสุดด้วย คุณไมค์ดุสดา เพิ่งเข้ามาเป็น ซี อี โอ คนใหม่เมื่อเดือนสิงหาคม พร้อมๆ กับการปรับโครงสร้างบอร์ดบริหารใหม่ด้วยนะครับ
ยังมีอีกนะคะ แผนปรับโครงสร้างองค์กรใหญ่ ที่อาจจะรวมถึงการลดพนักงานด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่ชัด แล้วก็เรื่องร้อนๆ การแข่งกันยื่นซื้อบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพเมดเซราที่ต้องไปสู้กับไฟเซอร์อีก
ครับ เรียกว่าสถานการณ์นี่ทั้งซับซ้อนทั้งท้าทายหลายด้านพร้อมกันเลยครับ
ตรงนี้แหละค่ะที่มันน่าสนใจจริง ๆ พอย้อนไปแค่ปีที่แล้วเอง Novo Nordisk นี่ยังเป็นบริษัทที่มูลค่าสูงสุดในยุโรปอยู่เลยนะคะ เพราะ Wegovy เลย แต่พอมาถึงตอนนี้กลับเจอความท้าทายรอบด้านขนาดนี้ มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากจริง ๆ
ครับ มันสะท้อนความผันผวนของตลาดได้ดีมาก โดยเฉพาะในกลุ่มยาที่เป็นที่ต้องการสูงๆ อย่างยาลดน้ำหนักเนี่ย การแข่งขันมันสูงจริง ๆ ความสำเร็จที่เคยพุ่งมากๆ ก็เปลี่ยนแปลงได้เร็วเหมือนกันครับ
พอพูดถึงการชะลอตัวของ Wegovy แบบนี้ มันก็อดนึกถึงแรงกดดันจากคู่แข่งสำคัญอย่าง Eli Lilly ไม่ได้เลยนะคะ ที่เขามี Zepbound ออกมาแข่ง
ถูกต้องเลยครับ Eli Lilly กับ Zepbound นี่คือคู่แข่งโดยตรงที่น่ากลัวมาก แต่ว่ามันยังไม่หมดแค่นั้นครับ ยังมีอีกปัจจัยที่กดดันมาเรื่อยๆ ก็คือปัญหาเรื่องยาเลียนแบบที่เรียกว่า compounded drugs นะครับ
ยาเลียนแบบที่ว่านี่มันคือยังไงนะคะ พอจะอธิบายเพิ่มอีกนิดได้ไหมคะ
อ๋อครับ compounded drugs เนี่ยคือยาที่ไม่ได้ผลิตจากโรงงานใหญ่ ไม่ได้ผ่านการอนุมัติแบบยาปกติ แต่เป็นยาที่ถูกปรุงหรือผสมขึ้นมาเฉพาะราย อาจจะโดยเภสัชกรหรือในคลินิกบางแห่ง เขาอาจจะใช้ส่วนผสมออกฤทธิ์ตัวเดียวกับยาต้นแบบอย่างวีโกวีก็จริง แต่กระบวนการผลิต ความบริสุทธิ์ หรือความคงตัวมันอาจจะไม่ได้มาตรฐาน ทาง Novo Nordisk เองเขาก็ออกมาพูดแรงๆเลยนะครับว่า เป็นการผลิตยาเลียนแบบจำนวนมากที่ไม่ปลอดภัยและผิดกฎหมาย ซึ่งในรายงานผลประกอบการล่าสุด เขาก็ยังบอกว่าปัญหานี้มีอยู่ แล้วก็ส่งผลกระทบใน คิว สาม ด้วยครับ
แล้วผลกระทบมันรุนแรงแค่ไหนคะ ไอ้เจ้ายาเลียนแบบเนี่ย
กระทบโดยตรงเลยครับ ทั้งยอดขายทั้งส่วนแบ่งตลาดเลย เพราะยาพวกนี้ส่วนใหญ่จะขายถูกกว่ายาจริงมากทำให้คนไข้บางส่วน หรือผู้บริโภคบางส่วนก็หันไปใช้แทน Novo Nordisk เคยประเมินไว้ตอนเดือนสิงหาคมนะครับว่าเฉพาะในอเมริกาเนี่ยอาจจะมีคนใช้ยา จี แอล พี วัน แบบที่เป็นยาเลียนแบบพวกนี้อยู่ถึงราวๆหนึ่งล้านคน
โห หนึ่งล้านคนไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ตัวเลขเยอะมากจริงๆนะคะ นี่มันเหมือนโดนตัดฐานลูกค้าไปเลย
อืมไม่น้อยเลยครับ เยอะมากจริง ๆ แล้วเรื่องนี้มันก็เลยทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาว่า แล้ว Novo Nordisk จะมีกลยุทธ์รับมือยังไง ทั้งการแข่งกับบริษัทยาใหญ่อย่าง Lilly แล้วก็ปัญหายาเลียนแบบที่ดูเหมือนจะยังคุมยาก แล้วก็อาจจะขยายตัวไปอีกด้วยนะครับ
ค่ะ กลับมาดูที่ยอดขายของพระเอกอย่างเวโกวีโดยเฉพาะใน คิว สาม หน่อยนะคะ ถึงภาพรวมบริษัทจะชะลอ แต่ยอดขายเวโกวีเองก็ยังโตได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ เทียบกับปีก่อนอยู่ที่ ยี่สิบจุดสี่ พันล้านโคโลน
ใช่ครับ ถ้าดูแค่ตัวเลข สิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็ยังถือว่าโตได้ดีอยู่ครับ แต่ก็มีจุดที่น่าสังเกตเหมือนกัน คือตัวเลข ยี่สิบจุดสี่ พันล้านโครนเนี่ย จริง ๆ แล้วมันต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขาคาดการณ์กันไว้นิดหน่อยครับ เขาคาดการณ์กันว่าจะได้ประมาณ ยี่สิบจุดเก้า พันล้านโครน
อ๋อ การที่ยอดขายเวโกวีพลาดเป้าไปนิดหน่อยแบบนี้ก็ยิ่งตอกย้ำภาพการชะลอตัวที่ ซี เอฟ โอ เขาพูดถึงก่อนหน้านี้เลยสิคะ
ถูกต้องครับ มันเหมือนเป็นอีกสัญญาณที่ยืนยันว่าโมเมนตัมหรือแรงส่งที่เคยร้อนแรงมาก ๆ ของ Wegovy เนี่ย มันเริ่มแผ่วลงแล้วจริง ๆ ซึ่งก็น่าจะเป็นเหตุผลสำคัญเลยครับ ที่ทำให้บริษัทต้องตัดสินใจปรับลดคาดการณ์ทั้งปีลงอีกรอบ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดครับ
แล้วทางบริษัทล่ะคะ โดยเฉพาะ ซี อี โอ คนใหม่ เขามีแผนหรือแนวทางรับมือกับสถานการณ์ที่ท้าทายนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ตามข่าวคุณไมค์ตุสดา เขาก็ประกาศว่าจะเพิ่มความเข้มข้นของความพยายามในเชิงพาณิชย์ intensify commercial efforts ให้มากขึ้น เป้าหมายก็คือเพิ่มความสามารถในการแข่งขันให้ดีขึ้น ตอบสนองต่อ dynamic ของตลาดที่มันเปลี่ยนไปเร็ว แล้วก็มีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ เขาพูดถึงว่าต้องปรับตัวเพื่อรับมือกับพฤติกรรมของผู้ใช้ยา ที่เริ่มคล้ายผู้บริโภคสินค้าทั่วไป consumer like behavior มากขึ้นด้วยครับ
พฤติกรรมคล้ายผู้บริโภคสินค้าทั่วไป อันนี้น่าสนใจนะคะ มันต่างจากผู้ป่วยแบบเดิมๆยังไงคะ
อืม อาจจะหมายถึงว่าคนที่อยากใช้ยา โดยเฉพาะยาลดน้ำหนัก ยาไลฟ์สไตล์ต่างๆ สมัยนี้เนี่ย เขาไม่ได้รอฟังหมออย่างเดียวแล้วครับ เขาหาข้อมูลเอง เปรียบเทียบเอง อ่านรีวิว ดูราคา ความสะดวกในการใช้ ชื่อเสียงแบรนด์ หรือแม้แต่ดูว่าใครในโซเชียลมีเดียใช้บ้าง คือมันมีปัจจัยการตัดสินใจคล้ายๆ เวลาเราเลือกซื้อของคอน sumer อื่น ๆ มากขึ้น ซึ่งมันต่างจากโมเดลธุรกิจยาแบบเดิม ๆ ที่อาจจะเน้นทำการตลาดกับคุณหมอเป็นหลักนะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนตลาดมันเปลี่ยนไปเยอะจริง ๆ แล้ว feedback จากฝั่งผู้ถือหุ้นล่ะคะ เขามองเรื่องการปรับลดคาดการณ์เรื่องสถานการณ์ตอนนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ทางสมาคมผู้ถือหุ้นเดนมาร์กเขาก็ออกมาให้ความเห็นนะครับ ก็บอกว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์มากกับการปรับลดคาดการณ์ครั้งนี้ เพราะก็พอเห็นสัญญาณมาบ้าง แต่ก็ยอมรับตรงๆว่ามันก็ยังน่าผิดหวัง disappointing อยู่ดี แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังสนับสนุนกระบวนการปรับเปลี่ยน ฟื้นฟูที่กำลังทำอยู่ภายใต้ ซี อี โอ คนใหม่นะครับ แล้วก็มองว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ต้องอดทน ต้องมีสมาธิ ต้องทำอะไรอย่างมีวินัยมากๆ
ฟังดูเหมือนจะเข้าใจสถานการณ์นะคะ แต่ก็ยังมีความหวังอยู่ลึก
ประมาณนั้นเลยครับ คือถ้าเรามองภาพรวมใหญ่ขึ้น ปฏิกิริยาของผู้ถือหุ้นก็สะท้อนว่าเขาเข้าใจแหละว่ามันท้าทาย แต่ก็ยังเชื่อว่าแผนที่วางไว้น่าจะพาบริษัทกลับมาได้ในระยะยาว อ้อ แล้วก็มีเรื่องดีลเมดเซราที่ ซี อี โอ เขาก็แสดงความมั่นใจว่าจะปิดดีลได้นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติม
ขอบคุณมากค่ะ งั้นเราลองมาสรุปภาพรวมที่เราคุยกันวันนี้หน่อยนะคะ เรื่อง Novo Nordisk เริ่มจากผลประกอบการ คิว สาม ที่ออกมาดูผสมผสมกัน ยอดขายยังโต แต่กำไรกลับลดลงเยอะ ซึ่งอาจจะมาจากต้นทุนหรือการแข่งขันที่หนักขึ้น ตามมาด้วยการที่บริษัทยอมรับเองว่าการเติบโตโดยรวมมันชะลอตัวลงแล้วจริง ๆ หลังจากยุค Hyper Growth ซึ่งก็นำไปสู่การปรับลดคาดการณ์ทั้งปีเป็นครั้งที่ สอง แล้วด้วย
ถูกต้องครับ แล้วก็มีเรื่องแรงกดดันมหาศาลจากการแข่งขัน ทั้งจากคู่แข่งตัวใหญ่อย่าง Eli Lilly แล้วก็ปัญหายาเลียนแบบที่ยังแก้ไม่ตก และทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นพร้อมๆ กับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในองค์กรเอง ทั้ง ซี อี โอ ใหม่ การปรับโครงสร้าง แล้วก็แผนฟื้นฟูต่างๆ ที่กำลังทำอยู่ครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงต่อไปคะสำหรับอนาคตของ Novo Nordisk เอง แล้วก็สำหรับตลาดนี้โดยรวมด้วยค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ผมคิดว่า ด้วยความสนใจเรื่องยารักษาโรคอ้วนที่มันยังสูงมาก ๆ อยู่เนี่ย แล้วบวกกับความต้องการ หรือพฤติกรรมของผู้ใช้ยาที่มันเปลี่ยนไป จนมีลักษณะคล้ายผู้บริโภคอย่างที่ ซี อี โอ เขาว่าจริง ๆ บางทีนะครับ บริษัทอย่าง Novo Nordisk อาจจะต้องคิดใหม่ทำใหม่เลยเกี่ยวกับวิธีสร้างความสัมพันธ์กับผู้ป่วย กับตลาด มันอาจจะไม่ใช่แค่การปรับกลยุทธ์การตลาดแบบเดิมๆแล้ว แต่ต้องทบทวนไปถึงโมเดลธุรกิจยาแบบดั้งเดิมเลยว่า เฮ้ย มันยังตอบโจทย์พฤติกรรมความคาดหวังของคนยุคนี้ได้ดีพอหรือเปล่า อันนี้อาจจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายยิ่งกว่าแค่การแข่งเรื่องราคาหรือส่วนแบ่งตลาดในระยะสั้นก็ได้นะครับ น่าคิดทีเดียวครับ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ กดปุ่ม Thanks เพื่อสนับสนุนช่อง หรือคอมเมนต์พูดคุยไว้ได้เลยครับ การสนับสนุนของคุณมีความหมายกับช่องมากจริง ๆ รับรองได้ว่าทุกบาทที่คุณให้จะถูกนำไปพัฒนาคลิปและข้อมูลให้ดียิ่งขึ้นครับ